หะดีษที่เกี่ยวกับการมอบหมายต่ออัลลอฮ์ หะดีษที่หนึ่ง จากอับดุลลอฮ์บินมัสอูด รอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่า ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า เมื่อความขัดสนเกิดขึ้นกับบุคคลใด เขาได้นำความขัดสนนั้นไปร้องเรียนต่อมนุษย์ ความขัดสนของเขาจะไม่ถูกขจัดออก และเมื่อความขัดสนเกิดขึ้นกับบุคคลใด เขานำความขัดสนร้องเรียนต่ออัลลอฮ์ ดังนั้นใกล้แล้วที่อัลลอฮ์จะประทานริสกีให้แก่เขาไม่เร็วก็ช้า หะดีษที่สองจากอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้ใดขอมนุษย์เพื่อหวังที่จะให้ทรัพย์สินได้เพิ่มพูน เท่ากับกำลังขอถ่านไฟที่ร้อนแรง ดังนั้นหากต้องการก็จงขอให้น้อยหรือขอให้มาก หะดีษที่สามจากฮะกีมบินติฮชามรอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่า ฉันได้ขอจากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งท่านก็ได้ให้กับฉัน ต่อมาฉันก็ได้ขออีกแล้วท่านก็ได้ให้อีก หลังจากนั้นท่านกล่าวว่า โอ้ฮะกีม ทรัพย์สินนี้มันเป็นสิ่งที่เขียวชอุ่มหอมหวาน คือมีเสน่ห์และเป็นที่ชื่นชอบของหัวใจ ดังนั้นผู้ใดรับมันไว้ด้วยความไม่ต้องการก็จะได้รับบารอกะฮ์ในทรัพย์นั้น และหากผู้ใดรับมันไว้ด้วยความละโมบ ก็จะไม่ได้รับบารอกะฮ์ในทรัพย์นั้น และจะมีสภาพเหมือนกับผู้ป่วยที่เป็นโรคไม่อิ่ม ที่บริโภคแต่ไม่อิ่มท้อง มือบนย่อมดีกว่ามือล่าง มือที่ให้ย่อมดีกว่ามือที่ขอ ฮะกีมรอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าหลังจากนั้นฉันจึงกล่าวว่า โอ้รอซูลุลลอฮ์ ขอสาบานต่อพระผู้ซึ่งส่งท่านมาพร้อมกับสัจธรรมว่า หลังจากท่านแล้วฉันจะไม่ก่อความเดือดร้อนให้กับใครอีกจนกว่าจะจากโลกนี้ไป หะดีษที่สี่จากคอลิดบินอะฮลี อันยูฮานีรอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่า ฉันได้ยินท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้ใดก็ตามได้รับสิ่งของที่พี่น้องของเขามอบให้โดยปราศจากการร้องขอและการละโมบ เขาควรจะรับไว้ อย่าปฏิเสธ เพราะมันคือริสกีที่อัลลอฮ์ประทานมาให้ หะดีษที่ 5 จากอานัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า เมื่อคนหนึ่งในหมู่พวกเจ้าให้เงินแก่ผู้อื่นยืม ต่อมาลูกหนี้ก็ให้ของกำนัลเป็นการตอบแทน หรือยินยอมให้ใช้พาหนะ จงอย่าขี่มันและอย่ารับของกำนัล เว้นแต่ว่าทั้งสองเคยปฏิบัติเช่นนี้ต่อกันมาก่อน หะดีษที่ 6 จากอิบนิมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเล่าว่า ในวันกิยามะห์เท้าทั้งสองของเผ่าพันธุ์อาดัมจะยังคงอยู่ ไม่ออกไปจนกว่าจะถูกสอบถามถึง5ประการ ตลอดจนคำตอบที่ถูกต้องกล่าวคือ ใช้จ่ายให้หมดไปอย่างไร ใช้ความหนุ่มแน่นให้ผ่านไปเช่นใด ได้ทรัพย์มาอย่างไร และใช้จ่ายไปอย่างไร และปฏิบัติเช่นใดบ้างกับความรู้ที่ได้รับมา หะดีษที่ 7 จากอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า แท้จริงอัลลอฮุตะอาลาทรงกล่าวว่าเผ่าพันธุ์อาดัมเอ๋ย จงทำตัวให้ว่างเพื่อจะได้อิบาดะห์ต่อข้า ข้าจะบรรจุหัวอกของเจ้าให้เต็มไปด้วยความร่ำรวย และปิดกั้นความยากจน หากเจ้ามิทำ ข้าจะบรรจุมือของเจ้าให้เต็มไปด้วยการงานที่ยุ่งเหยิง และจะไม่ปิดกั้นความยากจนของเจ้า หะดีษที่ 8 จากอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าบุคคลใดรักใคร่ดุนยาจะสร้างความเสียหายให้กับอาคิเราะห์ของเขา และบุคคลใดรักใคร่อาคิเราะห์ดูผิวเผินแล้วจะสร้างความเสียหายให้กับดุนยาของเขา ดังนั้นจงให้น้ำหนักแก่สิ่งที่คงอยู่จีรังอาคิเราะห์เหนือสิ่งที่จะต้องสูญสลาย จากอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าหัวใจของผู้ชราภาพยังคงกระชุ่มกระชวยในสองสิ่งด้วยกัน 1. ความรักต่อดุนยา 2. ความใฝ่ฝันและความหวังที่ยาวไกล หะดีษที่ 10 จากซะฮันบินซะอารรอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่ามีซอฮาบะห์คนหนึ่งกล่าวกับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า กรุณาแนะนำการกระทำสักอย่างหนึ่งให้กับฉัน ซึ่งมีผลทำให้อัลลอฮ์และมนุษย์รักฉัน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวตอบว่าจงเพิกเฉยกับดุนยา อัลลอฮ์จะทรงรักเจ้า และจงเพิกเฉยกับสิ่งที่อยู่กับมนุษย์ ทรัพย์สินและอื่นๆมนุษย์ก็จะรักเจ้า หะดีษที่ 11 จากอาอิชะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮา เล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่เคยกินโรตีที่ทำจากข้าวฟ่างอิ่มติดต่อกัน2 วันเลยตลอดชีวิตจนถึงวาระสุดท้าย หะดีษที่ 12 จากอาลี รอฎิยัลลอฮุอันฮู เล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าวว่า บุคคลใดพึงพอใจกับริสกีอันน้อยนิดจากอัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะทรงพึงพอใจกับอามาลอันน้อยนิดของเขา หะดีษที่ 13 จากมุอาซบินญะบัล รอฎิยัลลอฮุอันฮู เล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ส่งเขาไปเป็นผู้ปกครองเมืองเยเมน ท่านได้กล่าวว่าจงระวังการใช้ชีวิตอย่างหรูหรา เนื่องจากว่าบ่าวของอัลลอฮ์ที่ดีงามนั้นไม่เป็นผู้ใช้ชีวิตที่หรูหรา หะดีษที่ 14 จากจุบัยบินนุไฟ หะดีษมุสซันเล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กล่าวว่า อัลลอฮุตะอาลามิได้ทรงลงวะฮยูมาให้ฉันเพื่อเป็นผู้รวบรวมทรัพย์หรือเป็นพ่อค้า ทว่าได้ทรงวะฮยูมาให้ฉันว่าโอ้มูฮัมหมัดจงตัสบีฮ์ และตะฮมีดกล่าวแซ่ซ้องสดุดีผู้อภิบาลของเจ้าและจงเป็นหนึ่งในหมู่ผู้กระทำการละหมาดและจงอิบาดะห์นมัสการ องค์ผู้อภิบาลของเจ้าจนกระทั่งความตายมาถึง หะดีษที่ 15 จากอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าความร่ำรวยของมนุษย์มิได้มาจากทรัพย์สินแต่ว่าความร่ำรวยที่แท้จริงคือจิตใจที่ร่ำรวย หะดีษที่ 16 จากอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าเมื่อผู้ใดมองดูบุคคลที่เหนือกว่าทั้งทรัพย์สินและรูปร่างก็จงพิจารณามองดูบุคคลที่ต่ำต้อยกว่า หะดีษที่ 17 จากอุกบะห์บินอามิรรอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า เมื่อเจ้าได้เห็นอัลลอฮ์ตะอาลา ให้ดุนยาที่ชื่นชอบแก่บ่าวผู้หนึ่งทั้งที่เขากำลังทำความชั่ว ย่อมเป็นกลลวง แล้วท่านก็อ่านอายะห์ ฟะลัมมานะซูมาซุกกิรูบิฮิฟะตะฮนาอะลัยฮิมอับวาบะกุลลิชัย ฮัตตาอิซาฟะริฮูบิมาอูตูอาคัสนะฮุมบาวตาตันฟะอิซาฮุมมุบลิซูน เมื่อพวกเขาหลงลืมสิ่งที่ถูกเตือนมา เราก็ได้เปิดประตูแห่งความสะดวกสบายทุกอย่างให้ จนพวกเขายินดีกับสิ่งที่ได้รับ เราก็จับพวกเขาทันทีทันใด แล้วพวกเขาก็เป็นผู้หมดหวัง หะดีษที่ 18 จากซัดดาดบินเอารอฎิยัลลอฮุอันฮุเล่าว่าท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้ที่เข้าใจเป็นผู้ที่ทำให้ตนเองเชื่อฟังคำสั่งต่างๆที่อัลลอฮ์พอใจและเตรียมตัวปฏิบัติเพื่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังความตาย ส่วนผู้อ่อนแอคนโง่เป็นคนที่ยอมตามกิเลสแห่งตนพร้อมกับเพ้อฝันจากอัลลอฮ์ หะดีษที่ 19 จากอิบนุอุมัรรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาเล่าว่าพวกเรา10คนมาหาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ชายชาวอันซอรคนหนึ่งได้ลุกขึ้นถามว่าโอ้นบีของอัลลอฮ์บุคคลใดมีความเข้าใจและระมัดระวังที่สุดท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบว่าคือผู้ที่รำลึกถึงความตายและเตรียมตัวเพื่อความตายมากที่สุด จะเป็นพวกที่นำหน้าไปด้วยความสูงเด่นแห่งดุนยาและเกียรติยศแห่งอาคิเราะห์ หะดีษที่ 20 จากอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาเล่าว่ามีชายคนหนึ่งมานั่งอยู่ข้างหน้ารอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และกล่าวว่าโอ้รอซูลุลลอฮ์ฉันมีทาสอยู่หลายคนพวกเขาโกหกบิดพริ้วและไม่เชื่อฟังคำสั่งฉัน ฉันจึงด่าและเฆี่ยนตีพวกเขาฉันกับพวกเขาจะเป็นอย่างไรในวันกิยามะห์ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบว่าในวันกิยามะห์การบิดพริ้วฝ่าฝืนและโกหก ตลอดจนการลงโทษจะถูกนำมาชั่ง ในวันนั้นทุกสิ่งจะมีน้ำหนักไม่ว่าจะเป็นร่างแร่ธาตุหรือคุณสมบัติใดๆก็ตามหากการลงโทษของเจ้าพอควรกับบาปกรรมของพวกเขาก็เสมอกันไปไม่ต้องเอาและให้อะไรและหากการลงโทษของเจ้าน้อยกว่าบาปของพวกเขาเจ้าจะได้รับสิ่งที่พร่องนั้นและหากการลงโทษของเจ้ามากกว่าบาปของพวกเขาจะต้องมีการทดแทนสิ่งที่เจ้าทำเกินเลยไปชายผู้นั้นถอยห่างออกไปพลางส่งเสียงร้องและร่ำไห้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวกับเขาว่าเจ้ามิได้อ่านคำดำรัสของอัลลอฮ์ดอกหรือที่ว่า วะกอลาตะอาลา วะนะศออุลมะวาซีนันกิสตอลิเยามิลกิยามะฮ์ ฟะลาตุซลามูนัฟซุนชัยอะ วะอินกานะมิสกอลาฮับบาติมมินคอซดะลิน อะดัยนาบิฮาวะกะฟาบินาฮาซิบีน และเราจะตั้งตราจูที่เที่ยงธรรมเพื่อชั่งอามาลในวันกิยามะฮ์ ดังนั้นจะไม่มีชีวิตใดถูกอธรรมแต่อย่างใดเลย แม้ว่ามันเป็นเพียงน้ำหนักเท่าเมล็ดพืช เราก็จะนำมันมาแสดง และเป็นการพอเพียงแล้วสำหรับเราที่เป็นผู้ชำระสอบสวน อัลอัมบิยา อายะห์ที่ 47 ชายผู้นั้นจึงกล่าวว่า โอ้รอซูลุลลอฮ์ ฉันไม่พบสิ่งใดสำหรับฉัน และพวกนี้ดีไปกว่าการแยกจากพวกเขา ฉันขอให้ท่านเป็นพยาน พวกเขาทั้งหมดเป็นอิสระ ซอดะกัลลอฮุลอาซีม